วัตถุมงคล วัดไลย์ พระศรีอริยเมตไตรนะครับ รูปดอก มณฑาทิพย์นะครับ วัดไลย์ ตรงนี้จะเป็นตู้บูชาวัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดนะครับ อยู่ด้านข้างของ องค์พระศรีอริยเมตไตรนะครับ เริ่มจากพระศรีอริยเมต ไตรองค์จำลองนะครับ ก็มีทั้ง ขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับ ราคาก็ ห้าพัน สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าองค์เล็กก็ประมาณ เก้าร้อย และ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมีล็อกเก็ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็ พระศรีเมตไตรติดรถนะครับ องค์เล็กๆ ก็มีหนังสือประวัตินะครับ แล้วก็มี ที่แขวนหน้ารถนะครับ มีทั้ง กริ่งนะครับ ใบโพธิ์ แล้วก็มีแหวน มีผ้าผงนะครับ แล้วก็ ล็อกเก็ต ด้านล่างก็จะมีสายสิญจน์นะครับ แล้วก็ สายคล้องข้อมือนะครับ มีเหรียญชุดนะครับ พระผงมหาลาภ พระศรีเมตไตรนะครับ พระผงมงคล พระศรีเมตไตร ที่ระลึกผ้าป่าสามัคคีวัดไลย์ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ตรงนี้เป็นน้ำมนต์นะครับ น้ำมัน ท่านที่เดินทางมากราบไหว้พระศรีเมตไตรนะครับ สามารถที่จะบูชาวัตถุมงคลได้ที่วัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น พระศรีเมตไตรนะครับ องค์ที่มีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะตักน้ำมนต์ตรงนี้ กลับไปบ้านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ